สวัสดีครับทีมงานมีดีทุกเวลาชาแนลวันนี้เรามาโดยบังเอิญนะครับ วันนี้ เรามาจากวัดหลวงพ่อรวยนะครับ แล้วก็เราก็ คนเยอะมากวัดหลวงพ่อรวยเยอะมากเยอะจริงๆ ทีนี้ มันก็เข้าไม่ถึงเนาะเราก็ต้องหาเวลาหาออกมา ทีนี้เราออกมาเราก็จะไปไหนดีเรามาที่สระบุรีนะครับ ที่วัดพระพุทธฉาย เราแวะไปแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยมันก็มีจุดจุดหนึ่งที่เราควรจะมา วันนี้เราก็เลยลองแวะเข้ามาดู นะครับ เราแวะเข้ามาดูบังเอิญเป็นจุดที่เรา สนใจเหมือนกัน แต่ทีนี้ว่าเรามาดูรอบๆนะครับ ลองสายกล้องเข้าไปดู นะครับ จะมี พี่น้องประชาชนนี่เยอะมากเข้ามาทำการกางเต็นท์นะครับพักแรม ก็คือบรรยากาศมันเหมือน การตั้งค่ายลูกเสือ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ ทุกคนเนี่ยอยากจะมาบรรยากาศแบบนี้นะครับ โดยที่วันนี้เราไม่แน่ใจว่าจะมีฝนหรือเปล่า แต่ว่าโดยพื้นที่ตรงนี้แล้วมันได้นะครับ ทุกคนนี่ด้านนี้กำลังจะกางเลยนะครับ ด้านนี้กำลังจะกาง ทีนี้เรามาดูว่าการกางเต็นท์มันเป็นยังไงบ้างเนี่ยสังเกตดูดีๆนะครับ จะมีเต็นท์หลายๆรูปแบบ จะมีหลายๆแบบหลายๆชนิด บางอันนี่สวยมากเลย ด้านหลังธงชาติไทยนั่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ตัวนี้ยี่ห้อ DOD ของกระต่ายตัวนี้น่าจะแพง ไม่เบาไม่เบาตัวนี้ไม่เบานะครับ เดี๋ยวเราตามกันมาดูนะครับ ว่าเราอยู่ตรงไหนวันนี้ เดี๋ยวเราตามกันมาดู ตามมา ตามมาตามมา นี่ถ้าใครมาก่อนเขาจะจองอย่างนี้นะครับนะฮะเด็กๆเด็กๆเขาจะมาเขาจะมีความสุขมากนี่ มาเจอแล้วนะครับอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลัง น้ำตกสามหลัง ใกล้นิดเดียว แต่ทำไมเรามองไม่เห็น อันนี้ผมก็มาครั้งแรกนะครับ ทีมงานมีดีทุกเวลาชาแนลอย่าลืมติดตามนะครับ ติดตามดูว่าทริปหน้าเราอาจจะมาที่นี่ก็ได้ แต่ต้องให้โรงไฟฟ้าบางปะกงเสร็จก่อน ถ้าไม่เสร็จมาไม่ได้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันรอบหน้า สวัสดีครับ